สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินลาบเทาค่ะ ใส่ป่น เนื้อปลาแกะแล้ว ปลาสองตัว ปลาตำให้มันแหลกๆค่ะ แล้วก็เฮ็ดป่น เทาหั่นต้มมาแล้วค่ะ ต้มมาแบบว่า คันต้มเดี๋ยวนี้ ลาบเดี๋ยวนี้แล้วมันสิลวกบ่หอม มันสิบ่แซ่บนะคะ ก็เลยต้มมาก่อน เดี๋ยวละบัดนี้ เอาน้ำใส่บัดนี้ น้ำต้มปลา เสียงฝูงบินต่ำขึ้นมาก่อนหรอวะ อันเดเทานี่ เอาเทาพี่น้องมึงเนี่ย เทานี่ต้มเอาเด้อค่ะ เอาผงนัวใส่ก่อนจักหน่อย มักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อย ยายใส่ส่ำนี่ ส่วนประกอบของเฮา นี่งาค่ะ นี่อันผักหอมค่ะ ผักหอมกับอันใบขิง นี่หมากถั่ว ตะไคร้ มะเขือคืน คือมะเขือเหลืองนั่นล่ะค่ะ กับมะหอย ลงนำกันเลย ใส่ข้าวคั่วก่อน เดี๋ยวมันสิบ่ว่าลาบ <laughs> ต้องใส่ข้าวคั่วนำค่ะ กูสั่งแมงวันนี่นางเอ้ย แมงวันอีหยังแนวนี่ ฝูงบินต่ำ ซิมมึงก่อน บ่ค่อยนัว ใส่น้ำปลาก่อนจักหน่อย คือจั่งบ่นัว เกลือพร้อม แซ่บนะ ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้น เบิดพุ่น มื้อนี้ก็พาลูกสาวมากินคือเก่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลาบเทากับข้าวฮ้อนๆ
มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน ป๊าด
เอา จัดการเลยลูก
ส้อมเนี้ยมายังแม่
อย่าวางแฮงเด้อลูก เดี๋ยวเพิ่นสิเข็ดแข้ว
คำใหญ่ๆ ค่ะ สาหร่ายบ้านเฮา
ให้น้ำจืด
บ่มีผักกับเนาะ
นี่เรียบร้อย นี่ผักลูก
บ่มีผักหยังกินใส่อีกบ่
เอาลงให้ อุ้ย มีอยู่ ลืม แม่ลืม มันลูกบ่ถามบ่เลยแทนนะ เตรียมมาเรียบร้อย เอา นี่ค่ะ ลืม ลืม
ขมอำลำใส่กันขนาดพี่น้อง
บ้านยายเอิ้นบักลิ้นไม้ บางบ้านเพิ่นก็สิอันลิ้นฟ้าบ่ เพกาบ่นาง
บักลิ้นฟ้า ส่วนมากเพิ่นสิรู้จักในว่าบักลิ้นฟ้า บ้านเฮาก็บักลิ้นไม้
ยับเข้ามาใกล้ๆอีกก่อน
บักหอยก็ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เทาบ้านเรา แซ่บคัก
แซ่บเนาะ
อาหารอีสานบ้านเรา
สุดยอดเลยนะคันได้กินลาบเทา ทำมาปีละเทื่อซะ มีแต่หน้าฝน
บักถั่วก็หวานหวานเนาะแม่
ก็คืนก็กรอบดี
ใบขิงก็ใส่หลายหลายหอมใส่กัน
ไก่กับพ่อไก่เอ้ย อย่างจับมาให้คลิปดูไก่ก็ได้ <laughs> เมื่อนาเด้อจองคิวไว้ คันมากวนน่ะ อยู่ไฮ่อยู่นามันแนวเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่จักหมาบ่จักไก่บ่จักงัวจักควาย <laughs> จะว่าบ่เว้าสุภาพเด้อกล้วยบ้านเฮา <laughs> บ้านยายเอิ้นกล้วยแหล้ว
มาค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ
ไปไป อย่ามาใกล้
แซ่บอีหลี สุดยอด
ไปลูกเลย
อยากมากินในคลิปมันเนี่ย
<laughs> มันอยากออกคลิปไหมฮะ <laughs> ใกล้ก็อยากออกคลิป หัวหอย หอมตะไคร้
ใบขิง ตะไคร้ แล้วก็
ต้นหอม
ไอ้หมักถั่ว แล้วก็มีมะเขือ เขือคืน ตักใส่กัน โอ้ พี่น้องเข้าท่าปานเรือ
งาพร้อม ขั่วงาใส่พร้อม
คันไผเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ ยังบ่เคยกิน ไปลองเด้อค่ะ แซ่บคัก บักถั่วกะหวานเข้ากันจ้อยจ้อย บักหอยกะยำปุดปุด
นี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดนำไก่เนาะ <laughs> บาดนี้ไก่ก็จะออกคลิปนำ เอาคลิปหน้าลูก
คลิปหน้า
ย้าน
จะได้ออกแบบไม่มีชีวิต
<laughs> จะได้กินปิ้งไก่กับตำบักหุ่ง <laughs> คลิปหน้า
เอาหัวหอยจักสามหัว โอ้ แซ่บแซ่บ
ฮ้อน
ป๊าด พระธาตุบักใหญ่ก็สิเบิด
เป็นตามีเสียงอยู่บ่เลยเธอ มื้อวานนี้พออยากไห้อยากฮ้อง เอา เฮ็ดคลิปแล้วบ่มีเสียง
เป็นคลิปใบ้ ก็เลยบ่ได้เอาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมันสิเสียความรู้สึก มาแม่เอาคำใหญ่ๆ อำลาแฟนเพลง
พอดีอีกคำ
สุดท้าย สุดท้าย ฟังแต่เสียงสดโลดพี่น้อง จะแซ่บบ่แซ่บ บ่คักบ่คัก
เกือบเบิดเหลือน้อยเดียวพี่น้อง
โอ้ พริกเผ็ดอยู่เว้ย
เผ็ดอะไรเนาะ มึงกินปลาก็เผ็ด เผ็ดคือกัน ก่อนสิจากไป ขออวยพรให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆ หมานๆ เด้อค่ะ ฝากเพิ่นแหน่นาง ฝากคลิปเพิ่นแหน่
ฝากกดซับสไครบ์นำเด้อค่ะ กดไลค์พร้อม กดแชร์พร้อมเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ